วันนี้มือใหม่ขายเหรียญ Channel จะมารีวิวธนบัตรแบบ 9 นะครับผมชนิดราคา 5 บาทนะฮะพ.ศ. 2491 นะครับผม ราคาใบนี้นะฮะ รุ่นที่ 5 นะครับผมมีราคา 10,000 บาทจริงไหมนะครับผมไปหาความจริงกันนะฮะ ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ โอเคนะครับผมไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป วันนี้มือใหม่ขายเหรียญ Channel จะมารีวิวธนบัตรแบบ9นะครับผมชนิดราคา 5 บาทนะฮะ รัชกาลที่9นะครับผมก็จะมี 4-5 รุ่นนะครับผม ก็ใบที่อยู่ในมือผมก็จะเป็นรุ่นที่5นะครับผม ใบนี้นะฮะมีราคาหลักพันถึงไหมนะครับหรือหลักร้อยขายได้ไหมนะฮะตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปหาความจริงกันนะฮะไปกันเลยครับไป โอเคนะครับผมเข้าเรื่องกันเลยนะครับก็จะเป็นธนบัตรแบบ9นะฮะ ชนิดราคา5บาทนะฮะ เริ่มประกาศออกใช้ครั้งแรกนะครับผมวันที่24นะฮะสิงหาคมนะฮะพ.ศ. 2491นะฮะ ขนาดธนบัตรกว้างนะฮะ 7.7 เซนนะครับยาวนะครับผม 13.6 เซนนะฮะ และรุ่น มันมี5 5 6 รุ่นนะฮะก็ใบที่อยู่ในมือผมก็จะเป็นรุ่นที่5นะครับผมส่วนราคาก็ตามที่ผมบอกนะฮะลองพยายามมันมี5 5 6 รุ่นนะฮะก็ใบที่อยู่ในมือผมก็จะเป็นรุ่นที่5นะครับผมส่วนราคาก็ตามที่ผมบอกนะฮะลองพยายามไป search ดูนะครับผมราคามันแต่ละเจ้าก็ซื้อขายไม่เท่ากันนะฮะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของธนบัตรกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ราคาก็แล้วแต่คนซื้อคนขายด้วยนะฮะ แต่ว่าผมออกตัวไว้ก่อนนะครับ ผมบอกแล้วผมไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญนะฮะ ผมรีวิวแล้วก็ขายเหรียญ ก็ช่องนี้ก็แนวนี้นะครับ ถ้าใครอยากขายก็ไปที่ช่องอื่นนะครับ มันจะมีช่องรับซื้อด้วยนะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้คลิปหน้า EP หน้านะครับผมจะมารีวิวเหรียญ5บาทพศ2539นะครับ ก็จะมี2รุ่นนะครับผม เหรียญ5บาทแบบหมุนเวียนทั่วไปและเหรียญ5บาทแบบกาญจนาภิเษกนะครับผม สองเหรียญนี้ราคา 10,000 ถึง 20,000 บาท มันแพงอะไรนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะฮะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้วครับ ไป